สวัสดีครับชาวมนุษย์เมืองยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเม้าท์เมืองกันอีกเช่นเคยนะครับเพราะวันนี้เป็นวันศุกร์แล้วเราก็มาเจอกันเช่นเคยนะจ๊ะเป็นยังไงกันบ้างสบายดีกันอยู่หรือเปล่าเพราะว่าอันนี้ก็ประมาณกี่วันละ 5-6 วันแล้วแต่เงินเดือนฉันหมดแล้วนะพวกเธอหมดหรือยังอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงกันดีกว่านะจ๊ะมาฟังเรื่องเมาส์กันดีกว่าว่าวันนี้เรามีอะไรมาฝากกันจ้าวันที่ 13 กรกฎาคมนี้นะครับเลือกนายกคนที่ 30 แล้วทุกคนการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่เนี่ยเป็นของคุณพิธานะจ๊ะนายกรัฐมนตรีว่าที่แล้วกันอะว่าที่นายกรัฐมนตรีของเรานะครับเพราะว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยคือพรรคอันดับหนึ่งในการจัดตั้งรัฐบาลนะจ๊ะได้รับการสนับสนุนจากพรรคร่วมรัฐบาลนะครับเสียงค่อนข้างประมาณ 312 เสียงนะครับจะสามารถฝ่าด่านสวได้หรือไม่นะครับเพื่อเสียงเนี่ยต้องเกินครึ่งของรัฐสภา 376 เสียงนะจ๊ะในการประชุมสส500 คนและสว250 ท่านก็ฝากท่านสวนะจ๊ะประชาธิปไตยอยู่ในมือของคุณใช้ให้เป็นประโยชน์แล้วกันนะจ๊ะท่านบ๊ายบายนายกเราก็ top form ไม่ไหวนะจ๊ะล่าสุดทวิตเตอร์บอกเทเลอร์สวิฟต์เลยกลับมาจัดคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยได้แล้วนะจ๊ะเพราะตอนนี้ประเทศไทยกำลังเข้าสู่เส้นทางประชาธิปไตยนะครับหลังก่อนหน้านี้ถูกยกเลิกไปนะครับเพราะว่ารัฐประหารนั่นเองนะครับคนไทยส่งเสียงผ่านการเลือกตั้งแล้วนะครับพร้อมให้คุณเนี่ยกลับมาที่ประเทศเราได้แล้วนะครับทั้งนี้เทเลอร์สวิฟต์เคยจะจัดคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยแล้วครับทุกคนในวันที่ 9 มิถุนายน 2557 ณ Impact Arena เมืองทองธานีครับแต่จำเป็นต้องยกเลิกเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมีรัฐประหารเมื่อวันที่ 22 พฤษภานะครับก็เลยต้องมีการประกาศเคอร์ฟิวและก็ยกเลิกคอนเสิร์ตของ Taylor Swift ไปนะครับตอนนี้ Taylor Swift ก็กำลังเดินสายในเอเชียนะครับปีหน้าก็คือจัดในญี่ปุ่นแล้วก็สิงคโปร์จ้าใครก็กดบัตรกันรัวๆเลยนะจ้าไปให้กำลังใจแม่กันจ้าให้เขามาที่ประเทศเราให้ได้นะจ๊ะทุกคนประกาศยกเลิกยกเลิกยกเลิกอะไรยังไม่ได้ยกเลิกอะไรหรอกจ้าก็อีเจี๊ยบเนี่ยก็ประกาศยกเลิกถาวรแล้วนะจ๊ะว่าไม่ทำเพจแล้วเพราะว่ามีปัญหาด้านสภาพจิตใจเล็กน้อยนะจ๊ะชาวเน็ตก็แห่ให้กำลังใจนะครับเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมาแฟนเพจอีเจี๊ยบเลียบด่วนเนี่ยออกมาโพสต์ข้อความยกเลิกถาวรเลยนะจ๊ะเนื่องจากปัญหาสุขภาพทางด้านจิตใจและอีกอย่างก็คือผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยที่ร่วมงานกันมา 9 ปีเขาอยากไปทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะครับนอกจากนี้อีเจี๊ยบยังเขียนทิ้งท้ายไว้ว่าฝากไว้ 2 เรื่องนะก็คืออยากให้ทุกคนเล่นโซเชียลอย่างระมัดระวังสนใจกันหน่อยอย่าสนใจแต่บันเทิงให้สนใจแบบสิ่งรอบข้างด้วยเพราะทุกวันนี้มิจฉาชีพมาในหลายรูปแบบมากนะครับอยากให้ทุกคนแบบมีสติในการเสพข่าวด้วยนะครับและเรื่อง 2 คือเป็นธรรมดาที่หลายเพจปิดตัวลงนะครับก็คนทำเพจปลอมก็รออยู่แล้วมั้งว่าเฮ้ยเมื่อไหร่อีเจี๊ยบปิดกูทำเพจปลอมเพื่อเรียกยอดไลค์ต่อเลยนะครับอีเจี๊ยบก็ฝากบอกว่าถ้ามีเพจไหนทำต่ออะไรยังไงก็คือเป็นเพจปลอมนะจ๊ะเพราะว่าอีเจี๊ยบปิดแน่จ้าแต่ก็ขอขอบคุณแฟนคลับที่อยู่ด้วยกันมานานถึง 10 ปีเต็มจ้า เอามาถึงข่าวบันเทิงกันสักเล็กน้อยนะจ๊ะแม่ไอซ์ปรีชยาถูกหามส่งโรงพยาบาลนะครับชีพจรอ่อนมากเลยครับทุกคนซึ่งคุณแม่บังออนของแม่พี่ไอซ์เนี่ยได้ออกมาบอกให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับกรณีที่ลูกสาวหมดสติไปนะว่าหนึ่งเลยพักผ่อนน้อยรับประทานอาหารไม่เพียงพอแล้วก็เครียดสะสมด้วยการทานยาเข้าไปด้วยอะไรเงี้ยพร้อมบอกสาเหตุถึงลูกสาวเครียดครั้งนี้คือพ่อป่วยและแม่ก็เพิ่งรู้ว่าตัวเองป่วยด้วยนะครับส่วนเรื่องความรักเนี่ยสเตฟานแฟนหนุ่มของคุณไอซ์ก็ให้สัมภาษณ์ผ่านช่องอมรินทร์ทีวีเรียบร้อยแล้วนะครับว่าไม่ได้เลิกกันอาจจะมีการเข้าใจผิดกันเล็กน้อยเท่านั้นครับล่าสุดคุณไอซ์ก็ได้อัปเดตอาการของตัวเองผ่าน IG Story ของเพื่อนนะครับพร้อมกับตุ๊กตา2ตัวบอกแคปชั่นว่า thank you และเอายาดมเนี่ยมาให้น้องหมีดมพร้อมเขียนคำว่าแม่ก็สมลูกก็สมนะครับและก็ไอซ์ก็ได้ repost ของเพื่อนแล้วก็ใส่คำว่า love you love you นะจ๊ะยังไงก็ขอให้คุณแม่ไอซ์ปรีชาของเราหายไวๆนะครับแฟนๆรอดูละครอยู่จ้ามาถึงประเด็นดราม่าเดือดกำลังเดือดเดือดเดือดของทุกช่องเลยตอนนี้นะจ๊ะก็พิมรี่พายไลฟ์สดขายน้ำปลาร้า production ดราม่านะจ๊ะลั่นแรงเลยว่าเจอกันที่ศาลนะครับจากกรณีที่คุณกบเนี่ยเจ้าของโรงงานปลาร้าออกมาร้องสื่อระบุว่าโดนพิมรี่พายแม่ค้าออนไลน์สั่งผลิตน้ำปลาร้าจนต้องสูญเงินกว่าหลายสิบล้านบาทกันเลยทีเดียวครับผมทุกวันนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับร้องไห้ทุกวันขณะที่พิมรี่พายไลฟ์สดโต้คู่กรณีเลยครับว่ายกเลิกเพราะอะไร 1 ไม่ได้มาตรฐาน 2 มันไม่อร่อยเหมือนที่คุยกันไว้ก็เกิดดราม่ากระแสในช่วงค่ำวันที่ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับพิมรี่พายก็ได้มาขายแบบ production ดราม่าก็คือขายน้ำปลาร้านะครับแบบยอดขายถล่มทลายเลย 1 นาทีผ่านไป 50,000 ขวดกันเลยทีเดียวครับขายไปไม่ถึง 15 นาทียอดขายพุ่งไปถึง 3.5 แสนขวดนะครับและเธอก็ได้ทำการหยุดขายพร้อมถอนสายบัวให้กับลูกค้าทุกคนบอกว่าขอบคุณมากที่ support นางนะจ๊ะนางก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยพูดขายของก่อนนางก็ขายของต่อไปแบบไม่สนไม่แคร์ดราม่าเหมือนคนถามอะไรนางก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยพูดแต่ก่อนจบไลฟ์นะครับพี่พิมพ์ก็บอกว่ากูเล่าแน่แต่กูเล่าที่ศาลเท่านั้นนะจ๊ะบ๊ายบายแล้วก็ปิดไลฟ์ไปเลยนะจ๊ะก็ shot feel กันอยู่เด้อก็ไม่ใช่มีแค่ปลาร้านะที่ออกมาพูดตอนนี้ก็มีโรงงานพลาสติกหนึ่งโรงงานที่ออกมาบอกว่าพี่พิมพ์จ๋าแล้วของฝั่งโรงงานพลาสติกล่ะที่แบบไม่ยกเลิกคือพลาสติกไม่ได้มาตรฐานหรืออะไรทำไมไม่ชี้แจงเพราะว่าติดต่อไปแล้วไม่ได้มีการติดต่อกลับแต่อย่างใดนะครับก็ขอให้ทุกคนผ่าวิกฤตครั้งนี้ไปให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายเลยทั้งผู้เสียหายและพี่พิมพ์แล้วกันนะจ๊ะก็ขอให้จบกันด้วยดีนะจ๊ะคนไทยด้วยกันอย่าทะเลาะกันเลยจ้ามาถึงความรักหวานชื่น 18,000 19,000 10,000หน่อยนะจ๊ะพ่อไมโครเวฟแม่ไมโครเวฟนะครับพี่พีทของพี่แก้มบุ๋มเนี่ยเขาขอแต่งงานแบบอลังเลยจ้ะดอกไม้มาเป็นทุ่งเลยจ้ะพุก็มาก็คือน่ารักไม่ไหวฉันชอบคู่นี้มากๆนะจ๊ะอิจฉาชีแก้มบุ๋มมากนะจ๊ะเขาก็มีพี่พีทเป็นของตัวเองตลอดไปแล้วเด้อตอนนี้พี่พีทก็กำลังรีบสร้างเรือนหอมูลค่า65ล้านบาทนะจ๊ะในเนื้อที่ 1,300 ตารางเมตรกันเลยทีเดียวนะจ๊ะก็พาพี่แก้มบุ๋มไปดูแบบบ้านตัวอย่างแบบใดๆแล้วก็คืออิจฉาเวอร์นะจ๊ะแล้วก็ให้พี่บุ๋มเนี่ยเป็นคนจิ้มด้วยว่าอยากได้อะไรตรงไหนทำอะไรก็คือแบบตามใจพี่บุ๋มหมดเลยก็คือพี่พีทไม่ควรมีคนเดียวในโลกจ้ะก็คือไมโครเวฟไม่ไหวอบอุ่นเวอร์มาอีกสักหนึ่งเรื่องนะครับทุกคนก่อนจากกันนะครับก็เรื่องของแม่บายแล้วก็พ่อนายของเรานะจ๊ะล่าสุดก็คือเห็นแม่หมูเนี่ยไม่ได้ follow ทั้งสองคนและบล็อกไปเลยนะจ๊ะล่าสุดแม่หมูก็ออกมาแล้วว่าไม่ได้ทำอะไรเลยมันอาจจะเป็นสลวนของระบบ IG หรือเปล่าอะไรยังไงแหละก็ ชาวเน็ตก็อย่าเพิ่งตีความไปอย่าหาว่าเขาทะเลาะกันอย่าหาว่าแม่น้อยใจลูกอะไรก็ฟังคุณแม่คุณลูกเขาพูดกันก่อนอย่างนี้คนในครอบครัวเขาก็รักกันจ้าพวกเธออย่าไปแซะเขาบางทีเขาทะเลาะกันก็เพราะพวกเธอนั่นแหละไอ้พวกชาวเน็ตบ้าอ่ะก็วันนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นวันที่พระอาทิตย์เนี่ยไกลโลกมากแต่ความร้อนเราไม่เห็นว่ามันจะลดลงเลยก็ยังร้อนแบบออกไปไหนไม่ได้แสบไม่เหมือนเดิมนะจ๊ะทุกคนอ่ะสำหรับวันนี้เราก็มีข่าวมาเล่าให้ทุกคนฟังประมาณนี้นะจ๊ะวันนี้ใครจะออกไปปาร์ตี้ออกไปอะไรใดๆเอ่ยก็ดูแลตัวเองกันดีๆนะจ๊ะส่วนเราก็คงต้องนอนพักเพราะว่ากระเป๋าแบบแห้งหมดแล้วนะจ๊ะอ่ะไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางของเพจมนุษย์เมืองด้วยนะจ๊ะมีทั้ง Facebook TikTok IG และ Twitter แล้วก็ YouTube ของ DV8 Thailand ด้วยนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีจ้า